เมื่อธันวาท้าพี่โอนะโม 3-1 แพ้แจกตั้งค่าธันวา ผมจะทำเพื่อคนดูได้หรือเปล่า ไปรับชมกันเลยนะครับ เอาไหมครับ มีใครอยากเจอพวกไอ้ธันวาไหม สร้างห้องให้เลย เก่งจริงมึงเข้าห้องมาเลย อุ้ยมันมาจริงว่ะน้องๆใจเย็นน้องใจเย็น
แล้ว
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวก็รู้ว่าคนดูผมตึงแค่ไหนเดี๋ยวคุณก็รู้เดี๋ยวคุณก็รู้แค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะ
แก๊กโอโนโม อยากเจอไว้ผู้ที่บอกว่าผมร้องอ่ะ
ใจเย็นครับค่อยๆคุยค่อยๆจากันก็ได้ ได้ข่าวว่ามีตั้งค่าตั้งเคอคมอ่ะมันไม่จริงหรอ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ที่อาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
เอ้ยน้อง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 อย่าพูดเยอะอย่าพูดคำหยาบนะไม่ดีนะ เอางี้ถ้าคุณชนะผมได้เนี่ยผมให้ไปเจอคนดูเลย คนดูเอาเลยไหม
หลังจอผมก็สคริปต์ครับ
อะไรยังไม่ได้เปิดอะไรคุณก็ดูดิผมเปิดอะไร
อ้าวคุณบอกว่าเปิดพาเนลก่อนไลฟ์
ไม่มี อย่าร้องอย่าร้อง 3-1 นะ ถ้าแพ้ทำอะไรดีครับคนดูถ้าแพ้ถ้าเขาแพ้ผมหรือผมแพ้เขา
แพ้หน้าขาว
ไม่เอาอ่ะเอางี้ถ้าผมชนะคุณคุณแจกตั้งค่าคนดู
ได้
ถ้าผมชนะไอ้ธันวาเดี๋ยวผมจะให้ธันวาแจกตั้งค่าคนดูนะเอาไหมครับแต่ถ้าคุณชนะผมคุณเอาไอดีผมไปเลย
เอา เอาสีแรกไอดีพี่โอ
ผมบอกนะว่าคุณอาจจะต้องร้องโปรมาคนดูผมจะไหวหรือเปล่า ผมจะทำเพื่อคนดูนะไม่มีการอ่อนให้กันนะครับ ดาว ดาว ไม่โดนเฉยเลยอะ แดงหนึ่งแดงสอง แดงสาม แดงสี่ แดงห้า แดงหนึ่ง แดงหนึ่ง เฮ้ยมันเข้ามาผมตัวนึง เฮ้ยรีไอหน่อยอ่านออนไลน์รีไอหน่อยดี รีไอหน่อยครับรีไอหน่อยออกไปไม่ได้คุณออนไลน์
พี่ไอ้ดีครับ
ไม่โดนวะ เฮ้ยรีไอออกก่อนครับรีไอออกก่อนครับคุณ อุ้ยโดนเฉย
First blood.
เฮ้ยโดน เฮ้ยโดน
Triple kill.
เปิดพาเนลอ่ะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเลยอย่าร้องอย่าร้องไม่ได้เล่นเลย
นิ้วสดแล้วครับ
นิ้วนี่มือสดมือสด มาเลยจะมาไหนก็มาไหนก็มาจะอย่าร้องพอขอร้องแค่นี้แหละ น่าจะดาวแล้ว ไม่เป็นไรคุณตอบผมเป็นไรมันหมวกหายแล้วเนี่ย
หายอะไรพี่
คุณอย่าร้องคนเดียวเองคุณจะร้องทำไมคุณมี3คนไม่ต้องกลัวหรอก เออขอใส่หูฟังก่อนได้ไหม ฟังก่อนเพื่อความเก่งก่อนใจเย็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 นก่อนใจเย็นก่อนให้ออกไปก่อนดิธันวาน้องชายจะเลี้ยงทำไมล่ะ เอา อ้าว เฮ้ยขึ้นมาดิขึ้นมาดิเก่งขึ้นมาดิ
ครับไม่หลงกลัวหรอก
อุ้ย
ええええええ。
อุ้ยเฮ้ยแป๊บนึงมันติดอะไรอะเมื่อกี้ เฮ้ยกดอะไรเล่น Roblox เยอะเกินแม่งเอ้ยกดผิด ผมต้องเก็บไปธันวาก่อนเว้ยธันวามันตึงเว้ย ดาว ดาว
อ้อมแต่หลังเว้ย
แดง
Double kill.
อะไร
ทำไมพี่ไม่เอาดีเซลมากลัวว่า
เอาก็คุณหล่อยไงคุณจะหล่อยผมไงคุณจะหล่อยผมไง
ไม่ร้อย
เดี๋ยวผมให้คุณใส่กับคนดูเอาไหมล่ะ
นี่3-3
เออ
ให้อะไรบาซิลโดนบาซิล
เก่งก็ตามมาเก่งก็ตามมา
ลง มาเลย
อ้าว
เพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นเพื่อนอยู่นี่แหละเพื่อนอยู่นี่แหละ อ้าว ได้ลงข้างล่างลงได้ลงได้
ก็โดน70
แดง
แจ็คสู้เขา
แจ็คเหรอเหลือแจ็คเหรอเหลือแจ็คเหรอ แจ็คเล่นข้างล่างหน่อยนะแจ็ค เฮ้ยจะดาวแจ็ค แจ็ค
Kill.
ไม่ผมเก็บจากศพเพื่อนคุณไง
เพื่ออะไร
เอาก็หมวกมันแหว่งขึ้นเลยไหมผมเก็บจากหมวกดำดูเอาถามคนดูดิ
พยาบาลให้ทุกคน
หมวกมันดำอยู่แล้วเนี่ยถ้าผมซื้อมันก็ไม่ขึ้นเห็นไหม
เห็นไหมพี่โอเลียม
เออไม่คุณสามคนสู้ผมไม่ได้จริงๆหรอ
ไม่ไหว
นี่ผมขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ยครับ นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลย
ไม่ค่อยได้เล่นเลย
เฮ้ยจะไหลหลังดิทันไหลดิทัน
เปล่า ได้
เฮ้ยหมวกหาย เฮ้ยทำไมไม่กดตุยวะ โอ้อะไรวะ คนดูครับมันเล่นลิ้นว่ะตี้เนี้ย ได้ ถ้าผมชนะคุณดูมันจะเปิดตั้งค่าในไลฟ์เลยนะครับถ้าผมแพ้ก็คือไม่ได้เรื่องเดียวครับพวกคุณไม่น่าจะมีตัวตึงอ่ะ
ได้
ถ้ายิงคมก็อาจจะเปิดให้นะได้ชนะกันได้ไหมล่ะ
ไอ้เปิด
เก่งจังวะหมายถึงว่าฝั่งตรงข้ามเก่งใช่ไหมครับ เอ๊ะ
แล้ว เฮ้ย อ้าววับเลย
ว่าจ๋าแม่จ๋า
ก่อนครับ
ไม่จ๋าแม่จ๋า เฮ้ยดาวโปปะวะ
เฮ้ยเน็ตกากเฮ้ย
เน็ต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 
พี่
ดาว
เน็ตเน็ต ห้องนะ
เฮ้ยเฮ้ยแม่งชุบ
เดี๋ยวมา
เฮ้ยอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมเฮ้ย อะไรอ่ะ เน็ตไม่ดีว่ะน้องเน็ตไม่ดีว่ะ โอ้อะไรวะ
อ้าวโดนเหรอไอลิบาบอก
เอาเฮ้ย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 ยังไงครับไม่ใช่ลิงครับน้องไม่โดนว่ะน้องมันตามทัพมาแล้วคนดู4-1แล้วตอนเนี้ย โอ้เพ่งแผลว่ะ
จะจับ อยากดู ช้าๆหน่อย แอม รักโล
เฮ้ยเน็ตเป็นไรวะฮัลโหล ดาว
เน็ตเป็นไรอีกแล้วอ่ะ
เอ้ยอย่าอ้างอย่าอ้างครับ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  เฮ้ยโดนได้ไงวะ
ทำยังไงเนี่ย
เหลือไอ้อันคนเดียวจ๋าจ๋ามานี่จ้า มานี่อู้มานี่อู้
ปีนป่ายเป็นลิงเลยอ่ะไอ้ลิงบาบู
ใจเย็นๆก่อนพี่ใจเย็นก่อนพี่ ใจเย็นก่อนน้องใจเย็นก่อน
ก่อน
โอ้ยโดนว่ะ เฮ้ยคนดูมันเล่นดิ
อะไรเป็นอะไรอย่าอ้างอย่าอ้างครับ
โอ้มันซ้ำศพพี่โอด้วยเว้ยคนดูยอมเหรอสี่มันล้มผม 3-1 อ่ะ
ดูแว่นตาดิครับ แค่เต็มอ่ะ
จะโดนว่ะ4-3 4-3เองเว้ย มาดิ เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงอ่ะฮัลโหล
ไปตรงนั้น
มาดิ ไอ้หมวกหาย <laughs> คนดู น้องจะลุมพี่ทำไมล่ะดาว
เฮ้ย หมวกไปไหนหมวก
มาดิหมวกอยู่ไหนไม่มีหมวกดูดิ
แล้วผมยิงแล้วหมวกพี่กระเด็นเว้ย
ไม่มีผมเก็บจากศพออนไลน์หรือเปล่า ผมจะทำเพื่อคนดูเพื่อจะได้เปิดตั้งค่ายทันเว้ย สวยสวยอยู่ในไอ้ครับผมสวยสวยตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวย สวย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  สวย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  สวยสวยสวยคนดูผมเอาเก็บโต๊ะก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเหรียญเหรียญ
อะไรพี่ไม่เปิดไอ้วอ
เหรียญก่อน
พี่ไม่เปิดไอ้วอเอง พี่เปิดไอ้วอเอง ร้องทำไมอ่ะที่พี่เล่นปีนป่ายเป็นลิงเลย
มันเหลี่ยมครับมันเหลี่ยมยิงครับ
เรียงอะไรพี่พี่ปีนป่าย
ไอ้ทันมันเหลี่ยมมันดูจอดูทุกอย่างไอ้ทันน่ะ
แดงมันเป็นหน้า
นี่ไงเหลี่ยมไหม
โอ้โอ้อะไรอ่ะ
เหลี่ยมไหม
เลือกไปไหนแม่พี่ไง
เหลี่ยมไหม เหลี่ยมไหมทัน เหลี่ยมไหม ก็2 เม็ด2 เม็ด
เม็ดเดียว ไก่ร้อง เอามีการโตสีมูลต่อไปจะแตก
คนดูผมจะแพ้เว้ยผมจะแพ้เว้ย
เอาอยู่นี่ปลดล็อกบัฟ EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
เปิด
คนดูครับผมไม่อยากแพ้ครับคนดูผมไม่อยากแพ้ครับคนดู
น่ะไอ้หมอกอ่ะ
โอ้แม่ง เกิดมาไม่เคยแพ้มาเลยเนอะ
โอ้หมวก
อะไร
เฮ้ยถอดหมวกดิ
เอาคุณก็ถอดดิ
เอาอะไรหมวกไม่
คุณถอดไหมล่ะคุณถอดไหมล่ะ
ไม่ได้เอาหมวกมา
ไม่มันไม่เกี่ยวกันหรอกคุณสามคนคุณกลัวอะไร
โอ้พี่
คนดูบอกว่าให้พี่โอใส่ได้คนดูบอกอ่ะ
โอ้คน
ธันวาอย่าร้อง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 ธันวา อุ้ย อุ้ยคนดูไม่มีคนมองว่า อุ้ยเหลือสองเหลือสอง โอ้อะไรวะ
ไม่ตึงไม่ได้ตึงอ่ะ ไม่ได้แค่นี้เหรอ
ปกติผมไม่เคยแพ้มันนะเว้ยคือคนดูไม่ได้ตั้งค่าให้ทันแน่อะ
ได้หรอก
โอ้
ถ้าจะเปิดที่สามได้
แดงดาว เฮ้ยเรียบเอามาแบง
ไหน
คือมันไม่ได้อะไรหรอกครับคือไม่ได้อะไรผมพลิกแน่ นี่ไงนี่ไง
หมวกก็ได้ไหม
นี่ไง หมวกอะไรไม่มีหมวกไม่มีหมวกเลย เฮ้ยคนดูมันเหลี่ยมอ่ะมันอะไรไม่รู้อ่ะ แดง แจ็คทำไร แจ็คทำไร
แจ็ค
มีประโยชน์เหรอ
บอกไม่โดนพลิกเต้
บินสุดท้ายบินตัดสินถ้าผมชนะคุณคุณดูไม่เล่นแล้วนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามพี่โอกดติดตามนะครับตอนนี้66แล้ว
ฝืนฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ถ้าผมแพ้ ผมเสียรหัสถ้าเราชนะมันเราได้ปักธงนะครับไม่ใช่เราได้ตั้งค่ามันนะมันไม่ยอมเปิดเลยเว้ย อ้อมหลังอะไรคุณมองจอผมทำไม
อ๋อนี่มันหนีอ่ะ
ไม่มีหนีหรอกไอ้ทันล่วงก่อนเพื่อนเลยปากดีอย่างเงี้ย หนึ่งตัวหวัดเจี๊ยบ
เฮ้ยหลังเว้ย
มันอยู่ไหนวะ อะไรจ้า ไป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 
อยู่เลย เสียเด็ดเลยมึงตายอ่ะ
เฮ้ยพันยาก่อนนะไม่มีปีนนะไม่มีปีนนะ เอาเลยป้าเอาเลยป้าเอาเลยป้าคนดูเอาเลยป้า เหลียไอ้บอลหน่อยดิเหลียไอ้บอลหน่อยดิฝั่งขวาออกไม่ได้
พี่ก็รีบออกดิผมบอกไม่ได้ อ่ะได้ดิซัก เฮ้ยพี่โอ๊ต ไปละ เข้าวงกันละ
ไปไปลืม ไปหลังมาไปดาว มาดิ มาดิทันมาดิทันมาดิทัน 1-1ก็ทันกูดู1-1เหลือ1-1เหลือ1-1เฮ้ยปิดไอ้บอลนะห้ามปิดไอ้บอลนะผมจะออกแล้วนะ
เย็ดเท่าเย็ด เท่าเย็ดเย็ดเลย ไม่มันหัวเราะดิ การเข้ามา
มาดิทันมาดิทัน เพราะว่าปงเนื้อผมทำได้ดีกว่ามันว่ะ
ต้นว่า ไก่ไก่เอ้ยเอารหัสมาเอารหัสมาเอารหัสมา รหัสมา รหัสมันสวยดีอ่ะเอาไหมอาจารย์เล่นสักหน่อยสิ
ผมทำไม่ได้ว่ะเขาดูตั้งค่าเราไม่ได้เว้ยเราเสียไอดีปักธง